กลับเข้าสู่รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยในช่วงฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะ ยังอยู่กับเตยอรัชมนและอาจารย์ธนวันค่ะ อาจารย์ธนวันคะการสัมภาษณ์สดของเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเรื่องราวทุกเรื่องที่เราสัมภาษณ์สดในช่วงฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะ เป็นเรื่องราวของชีวิตจริง ของตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาค่ะ และฮวงจุ้ยของเราที่นำมาศึกษาในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของตึก เขาบอกว่าเขาอาศัยอยู่ในตึกค่ะ แต่เตยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นภาพมาให้ดูนะคะว่า สายของเราในท่านนี้นะคะ อยู่ในตึกหรือว่าทาวน์โฮมค่ะ นี่เลยค่ะ ภาพนี้เลยค่ะอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่ตึกครับ แต่เจ้าบ้านบางทีอยู่แล้วคิดว่าอยู่เหมือนตึก
ยัง
จริงๆแล้วตึกแถวที่ผมบอกว่าอยู่แล้วดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
ตึกแถวเพราะอะไรที่บอกว่าอยู่แล้วดีกว่า ตึกแถวส่วนมากจะเป็นหน้ากว้างประมาณสักสี่เมตรหรือห้าเมตร
ค่ะ
ลึกจะประมาณสิบหกถึงยี่สิบ
ค่ะ
อันนั้นถ้าเราจะเปรียบเสมือนก็เปรียบเสมือนกับอ่าหน้าแคบ
ค่ะ
แล้วมันลึก เหมือนกับคุณสามารถเก็บกระแสซับหรือกระแสชีที่เราเคยพูดถึงเนี่ยเก็บได้เยอะเพราะมันยาวไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รีดเข้ามาให้มันเก็บเข้ามาให้ได้ลึกที่สุด
ค่ะ ค่ะ
บ้านตึกจะดีกว่าครับ
ค่ะ และแบบนี้คือทาวน์โฮม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูภายในว่ามันเป็นยังไง
ค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
โอค่ะ
ชื่อคุณโอนะคะ โทรมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ่าอยู่นนทบุรีนะคะ เดี๋ยวว่างๆเตยจะแวะไปเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะโทร <laughs> ค่ะคุณโอ มีปัญหาทางด้านฮวงจุ้ยจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ค่ะ ก็ก็คือบ้านเนี้ยค่ะ อยู่มาประมาณปีหนึ่งได้แล้วอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คือเป็นความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ ว่ามันมีความรู้สึกว่าพอพอเวลาดูแล้วก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆเนี่ย มันรู้สึกมันมีบางอย่างที่เอ๊ะมันไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ทราบจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงก็เลยลองโทรลองปรึกษาอาจารย์ดูอะค่ะ
ค่ะ คุณโอคะพอดีที่เตยได้ดูเตยกับอาจารย์นะคะ ได้ดูแปลนตามแบบบ้านที่คุณโอได้ส่งมา ถ้าเตยจะให้อาจารย์ลองวิเคราะห์คุณโอก่อนดีกว่าว่าผู้ที่อาศัยอยู่บ้านเนี้ยค่ะ จะมีจะมีลักษณะยังไงหรือว่ามีสุขภาพยังไงให้อาจารย์
ค่ะ
อย่างนี้เราต้องดูแปลนต้องดูแปลนชั้นหนึ่งก่อนครับ
วิเคราะห์ก่อนดีกว่า ต้องเริ่มกันที่แปลนชั้นหนึ่งเลยนะคะ
ได้ค่ะ
บ้านหันทางทิศอะไรครับ
ค่ะ บ้านหันทางทิศตะวันออกค่ะ
นี่
บ้านหันทางทิศตะวันออก
ค่ะ
ค่ะ
บ้านทิศตะวันออก ตอนนี้อ่าอยู่มาหนึ่งปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้องเก็บของกับห้องน้ำทำไมมันอยู่ติดกันเลยอะครับ
ห้องเก็บของกับห้องห้องน้ำมันจะทะลุกับอีกห้องนึงอะค่ะ เป็นห้องซักรีดอะค่ะ
อ๋อ คือเข้าจากห้องซักรีดไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ได้เข้าจากทางห้องเก็บของอะค่ะ
แล้วห้องซักรีดนี่เข้าจากข้างนอกบ้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าห้องน้ำตัวนี้เข้าภายในตัวบ้านไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอ้โห ถ้าผมบอกเลยโดยโดยเห็นภาพโดยส่วนรวมข้าง
ค่ะ
ค่ะ
ล่างเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย บ้านหลังนี้อยู่กี่คนครับ
อยู่ สี่คนค่ะ
อยู่สี่คน แต่ผมบอกว่าบ้านหลังนี้แทบไม่มีคนอยู่เลย
ค่ะ
เข้าใจที่ผมพูดไหมคำว่าแทบไม่มีคนอยู่เลย คือตอนนี้บันไดคุณชี้ออกหน้าบ้านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนเช้าทุกคนจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ทั้งหมดทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็กลับมาเฉพาะกลางคืน
มีมีพ่ออยู่คนหนึ่ง
ใช่ไหมครับออกต้องออกทั้งหมดถูกไหมครับ แล้วจะกลับ
จะมีคนอยู่บ้านคนหนึ่งทุกวันค่ะเป็นพ่อค่ะ
อ่า อ่า ก็คือเขาไม่ได้ทำงานถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าไม่ได้ทำงานก็ต้องอยู่บ้านอยู่แล้วนั่นคือคนแก่คนที่อยู่บ้านหลังนี้ได้ก็คือผู้สูงอายุกับเด็ก ที่จะอยู่บ้านหลังนี้นอกนั้นทุกคนต้องออกจากบ้านหมดพอทุกคนออกจากบ้านหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
รังนก
ค่ะ
คำว่าบ้านรังนกก็คือต้องออกไปหาอาหารทุกวัน
ค่ะ
ถ้าวันไหนคุณไม่หาคุณไม่มีเหลือเก็บเพราะว่าตอนนี้บันไดคุณชี้ออกแล้วทรัพย์เก็บของคุณซึ่งห้องน้ำเนี่ยคุณไม่มีทางเข้า
ค่ะ อืม คือต้องไปเข้าผ่าน
อืม
เห็นไหมครับ
ห้องซักรีดอีกที
ใช่และห้องซักรีดอยู่ข้างนอกบ้านเท่ากับบ้านหลังนี้ขัดทรัพย์กันเองมีประตูสอง
ค่ะ
อืม
บานเข้าบ้าน
อืม
เห็นไหมครับมีประตูใหญ่สองบานแล้วก็มามีประตูซักรีดอีกหนึ่งบานผมเลยบอกว่าบ้านหลังเนี้ยธุรกิจอยู่มาตอนนี้คุณเห็นแค่หนึ่งปีนะฮวงจุ้ยยังเดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่เต็มเพราะฮวงจุ้ยเนี่ยของธุรกิจจะเดินเต็มก็ต่อเมื่อสามปี
ค่ะ
ผมจะบอกว่าตอนนี้ธุรกิจของคุณน่ะ สะดุดเริ่มเกิดการสะดุดแล้ว
อืมแล้วถ้าเป็นรับราชการนะคะ
รับราชการก็ถ้าบอกว่ารับราชการจะเปรียบเทียบก็เหมือนว่า เหมือนที่จะต้องต้องการความก้าวหน้า
ค่ะ
ต้องการความก้าวหน้าแต่ว่าเหมือนกับมีอะไรไปไปบิดบังไว้ไม่ให้ไม่ไม่ให้เหมือนมีอุปสรรคอะเอาง่ายๆว่ามีอุปสรรคที่จะทำเกี่ยวกับเรื่อง แต่เรื่องข้าราชการเนี่ยเงินเดือนตายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันมีตัวที่จะต้องจ่ายออกไปไงครับ มีตัวที่ต้องจ่ายตัวที่ไม่จำเป็นออกไปเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดว่าคุณทำงานออกมาได้คุณได้ได้เงินทรัพย์ตัวนึงกลับเข้ามาบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณจะเอาไปเก็บคุณเก็บไม่ได้คุณก็เอาเงินเก็บไว้ในกระเป๋าคุณ
ค่ะ ค่ะ
พอเงินอยู่ในกระเป๋าคุณคุณอยากจะใช้จ่ายอะไรคุณก็ใช้ได้คุณอยากจะซื้อบ้านหลังนี้ซื้อของได้โดยที่ไม่คิดนะอยากจะซื้ออะไรซื้อ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณโอคะถามนิดนึงประตูที่เห็นค่ะเป็นเปิดออกด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ประตูเป็นเปิดออกค่ะอาจารย์
เปิดออกจริงๆแล้วแนะนำอยากจะให้เปลี่ยนเป็นประตูบานผลักเข้านะครับแต่แต่ตรงเนี้ยอ่ามันเป็นจุดจุดหนึ่งถามว่าผิดไหมมันผิดแต่ถ้าผมอยากให้คุณแก้ไขนะ
ค่ะ
ประตูผมยังไม่ให้คุณแก้ไขผมให้คุณไปแก้ไขห้องน้ำก่อนได้ไหม
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะคุณโอแก้ไขห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะ แก้แก้ยังไงคะ
อ่าอย่างภาพภาพแรกอะครับกลับไปภาพแรกนิดนึงอะครับผมผมต้องการให้ให้ให้ประตูห้องน้ำกลับมาอีกฝั่งครับทำได้ไหม
ค่ะ กลับกลับมาอีกฝั่งหนึ่งคือแบบไหนคะ
มาอยู่ในตัวบ้านใช่ไหมคะอาจารย์
มาอยู่ในตัวบ้านคือเดินเข้าบ้านแล้วสามารถเจอห้องน้ำได้เลยเข้าห้องน้ำได้เลย
ก็คือให้เข้าจากห้องเก็บของได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเข้าจากอ่าใช่จากห้องเก็บของได้คือแต่ว่าให้มาอยู่กับฝั่งอ่ะให้อยู่เข้าข้างนะไม่ได้ไม่ได้หันหน้าออกหน้าบ้านนะ เห็นไหมครับเห็นจากภาพไหม
อ่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะเห็นประตูห้องเก็บของไหมคะอันเล็กๆอะค่ะตรงประตูประตูใต้บันไดอะค่ะ
ครับ อืม
ในในในแปลนที่ขึ้นมาแปลนชั้นหนึ่งอันนี้ไม่ไม่เห็นประตูของห้องเก็บของ
ไม่มีนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะมันมีตรงตรงคำว่าห้องเก็บของคือให้เข้าจากในตัวบ้านได้ใช่ไหม
อะค่ะ
ใช่
ค่ะ
คะห้องน้ำ
ครับเข้า
ใช่
อันนี้
เข้าตัวบ้านแล้วให้ห้องน้ำเข้าข้างแค่นั้นจบเลยบ้านหลังนี้ธุรกิจ
ค่ะ
โอเค
ผมไม่ต้องการผมไม่ได้บอกว่าเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวกับคุณคนเดียวนะที่บอกว่ารับราชการมันมีผล
ค่ะ
ค่ะ
ถึงลูกคุณ สามีคุณที่อยู่ในบ้านหลังนี้ อนาคตมันมันเกิดกับทุกๆคนไม่ใช่ว่าคุณเก็บไม่ได้อยู่คนเดียวนะทุกคนในบ้านนี้เก็บไม่ได้ทุกคน
อืม
ค่ะ
แนะนำให้เปลี่ยนห้องน้ำเปลี่ยนประตูทางเข้านี่คือประตูขุมทรัพย์คุณเปิดก่อนแต่ว่าระดับผมดูจากความกว้างของของของจากบ้านคุณเข้ามาแล้วเจอบันไดแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะแก้ลำบากนิดนึงเพราะว่าบันไดมัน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 เกือบจะชิดหน้าบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันเกือบจะชิดหน้าบ้านแล้วมันทำให้มันทำให้บ้านหลังนี้ต้องยอมรับสภาพตรงที่ว่าตัวซับจะไหลออกย้อนกลับออกนิดนึงเพราะว่าบันไดเหมือนกับกระแสน้ำไหลจากข้างบนลงมาแล้วเนี่ยมันไหลถึงพื้นแล้วมันต้องไหลออกหน้าบ้านอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ค่ะ
ลงมาทั้งคน
แล้วหนู หนูแก้โดยการเปิดประตูข้างเดียวอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะค่ะ
ไม่ได้ คือฝั่งห้องซักรีดคือแยกเป็นส่วนตัวของห้องซักรีดเลยไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับห้องน้ำแล้วนะ มีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะผมจะบอกให้บันไดนะคุณฟังดีๆนะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณนับบันไดขึ้นไปสามขั้นจากพื้นนะขึ้นไปสามขั้น
ค่ะ
สามขั้นตรงนั้นคุณตีเต็มเลยทำเป็นชานพัก นึกนึกภาพออกไหมครับ
อืม
คือต่อต่อไม้ตรงแท่นบันไดหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้คือคือบันไดตอนเนี้ยคุณนับลงมาพอเหลือสามขั้นสุดท้ายอ่ะสามขั้นสุดท้ายน่ะคุณคุณไม่ต้องทำเป็นบันไดคุณไม่ต้องทำบันไดสามขั้นสุดท้ายไม่ต้องทำลง
ค่ะ อ่า
ค่ะ
เออ
คือทำคุณต่อเต็มออกมาเป็นชานพักเลยแล้วคุณทำบันไดลงข้าง
ลงข้าง
ใช่ครับ
คือเลี้ยวให้เลี้ยวให้ทำจุดเลี้ยว
ใช่ใช่ครับเลี้ยวให้ออกข้างไงครับ คือตอนนี้คุณคุณนึกภาพว่าคุณกำลังลงลงบันไดมาจากชั้นบนนะ
เลี้ยวให้ออก
ลงบันไดมาจากชั้นบนแล้วคุณกำลังถึงบันไดขั้นที่สามที่คุณกำลังยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเอาบันไดขั้นนั้นน่ะคุณต่อยาวไปถึงชั้นหนึ่งถึงขั้นแรกเลยต่อยาวออกไปเลยเพื่อทำเป็นชานพัก
อืม
อ่าทำเป็นชานพักแล้วพอตรงนั้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมีพื้นที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็จากที่คุณจะต้องเดินลงข้างหน้าให้คุณทำบันไดลงข้างแล้ว
ค่ะ
เปลี่ยนไปลงข้างค่ะ
อ่าอันนั้นจะแก้ได้โดยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าทำได้นะ
อ๋อ มันกลัวพื้นที่จะไม่อำนวย
อ่าถ้าทำได้แต่คืออันนี้อันนี้คือวิธีวิธีแก้ที่เราต้องแนะนำให้คุณแต่ว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณต้องรับสภาพอย่างหนึ่งแล้วคือบ้านหลังนี้จะไม่มีคนอยู่นอกจากเด็กและคนแก่
ใช่ค่ะ อันนั้นคือจะแก้ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะทำงานไปแต่ว่าเตยว่านะคะในส่วนของแปลนชั้นหนึ่งนะคะที่ควรจะแก้ที่สามารถทำได้นั่นก็คือในเรื่องของประตูทางเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ใช่ครับอย่างนั้นต้องทำแน่นอนอันนั้นคือร้อยนั่นคือ
อันนี้คือแล้วเตยมองว่าแก้ได้
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะคะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็คือห้องห้องน้ำก็คือไม่ต้องไปทะลุกับห้องซักรีดแล้ว
ถูกต้องประตูบานนั้นปิดทันทีครับ
ปิดไปเลยเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องตัวชักโครกด้วยค่ะเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นมันอาจจะต้องต้องย้ายอ่างล้างหน้า
ใช่ครับ อ่า ครับอันนั้นต้องทำ
ค่ะย้ายย้ายดีกว่าค่ะในห้องน้ำไม่มีปัญหาอะไร
ต้องทำครับอันนี้ต้องทำแน่นอนครับ
ค่ะแล้วขอสลับกระโดดข้ามไปชั้นที่สองเลยนะคะอันนี้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานค่ะแปลนที่สองในส่วนของแปลนที่สองเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อืมเป็นชั้นสองหน้าบ้านขึ้นมา ใครนอนห้องนอนสีแดงอะครับ
ทางทางซ้ายใช่ไหมคะ
เตียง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 นอนใครนอนอยู่ครับ
พ่อค่ะ
คุณพ่อพ่อเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคุณตาของน้องอะค่ะ
อ่าคุณตา
คุณพ่อ
ค่ะ
เอ่อจากเห็นที่เห็นภาพเนี่ยเขานอนมานานแล้วปีหนึ่งได้ไหมใช่ไหมครับ
ปีหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
คือผมจะบอกว่าเขานอนอย่างเงี้ยสุขภาพเขาไม่ดีนะมีแต่แย่ลงนะ เพราะตอนนี้เขาหันหันเท้าออกหน้าบ้านอยู่อะ
แล้ว หันเท้าออกหน้าหันไม่หันออกข้างบ้านนะคะ
หันออกข้างบ้านยังไงเพราะว่าบันไดคุณขึ้นขึ้นมาทางนี้
อ๋อนับบันไดเป็นหลักอะเหรอคะ
บันไดคุณขึ้นทางนี้เดี๋ยวนะ
แต่ว่าตัว อี อะค่ะคือด้านหน้าบ้านจะอยู่อีกทางหนึ่งอะค่ะบันไดเนี่ยมันมันขึ้นมาจากกลางบ้านนะคะข้างบ้าน
อ๋อบันไดขึ้นข้างบันไดขึ้นกลางบ้าน
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
โอเคเข้าใจถ้าอย่างนั้น
อืม
เห็นภาพแล้ว คืออุ้ยเท่ากับบ้านหลังนี้คุณพ่อแข็งมากนะ
ค่ะ
คุณพ่อเป็นเป็นคนที่ลูกๆหรือหลานๆในบ้านนี่เกรงกลัวหมดทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ
พอเขานอนตำแหน่งมังกรหลังสุดและซ้ายสุดด้วย
ค่ะ
เห็นภาพใช่ไหมครับหลังสุดซ้ายสุดเออเขานอนตำแหน่งตรงนั้นน่ะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้ตอนนี้ห้องน้ำสองห้องเนี่ยมันชนกับบันไดพอดีเลย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นทางเดินของวิญญาณนะบันไดกับห้องห้องน้ำมันชนกันเอาน้ำเต้าไปติดตรงตรงหน้าประตูห้องน้ำสองห้องก็จะแก้ได้ครับ
ค่ะ ห้อยหน้าประตูห้องน้ำเลยนะคะ
ใช่ครับตรงวงกบประตูห้องน้ำเลยครับคุณพ่อถือว่านอนโอเคสุขภาพดีครับนอนอย่างนี้ถูกต้องแล้วครับเอาเอาแค่ว่าปลายเท้าเขาไม่มีอะไรก็ก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ
อ่าเราขึ้นไปชั้นสามเลยครับ
ค่ะ แล้ว ชั้นสามค่ะ ค่ะ
พอเห็นชั้นสาม
ค่ะ
คุณโอนอนกับใครอะครับ
นอนกับสามสามคนค่ะมีมีสามีแล้วก็ลูกค่ะ
นอนด้วยกันเหรอครับ
ค่ะนอนด้วยกันยกเว้นบางบางคืนที่แบบว่าสามีก็แยกไปนอนข้างหน้าห้องห้องข้างหน้าบ้างบางครั้งอะค่ะ
เอ่อถ้าบอกว่านอนด้วยกันเนี่ย สาเหตุรู้ไหมทำไมสามีถึงแยกไปนอนห้องข้างหน้า เพราะคุณ
ให้ไปอ่านหนังสือ
ไม่เพราะคุณคุยกันไม่รู้เรื่องไงคุณทะเลาะกันประจำทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยเพราะคุณหันหัวออกหน้าบ้านแล้วอันเนี้ย
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
เออแม้กระทั่งลูกคุณเองคุณนอนด้วยกันเนี่ยคุณก็ยังทะเลาะกันเองเลย
ค่ะ
เออแล้วตอนนี้ลูกสามคนพ่อแม่ลูกทุกวันนี้ไม่ใช่พ่อแม่ลูกนะเป็นเพื่อนกันหมดลูกคุณไม่ใช่ลูกเป็นลูกเป็นเพื่อนเลย เพราะว่าคุณนอนตำแหน่งเดียวกันหมดไง
ค่ะแต่ลูกยังเล็กอะค่ะยังแยกไม่ได้อะค่ะ
ลูกลูกตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สามขวบค่ะ
แล้วผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายอนาคตนอนห้องห้องข้างหน้าห้องนั้นไม่ได้นะ
แล้วต้องนอนห้องไหนคะ
แนะนำให้มานอนห้องอีกฝั่งหนึ่งห้องทางซ้ายมือครับห้องสีเหลือง
ห้องทางแต่งตัว
ใช่ครับห้องซ้ายมือไม่ห้องปัจจุบันนี้ที่เป็นห้องพระอยู่อ่ะ
ค่ะ อ๋อห้องปัจจุบัน
ใช่
เป็นห้องหนังสือกับห้องพระนะคะ
ใช่เอาห้องนั้นเพราะว่าแล้วห้องพระย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งตรงห้องนอนเพราะว่าตอนนี้ห้องพระกำแพงห้องพระเนี่ยที่คุณวางโต๊ะหมู่เนี่ยมันติดกับกำแพงห้องน้ำอยู่มันไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้คุณต้องย้ายห้องพระมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วคุณย้ายย้ายเตียงนอนที่ที่ปัจจุบันเนี้ยย้ายกลับฝั่งไปฝั่งซ้ายมือ
อ๋อ
แล้วเตียงนอนของคุณอ่ะให้หันหัวหัวหัวเตียงไปทางห้องแต่งตัวนะ
ค่ะ เตียงนอนของของห้องโอ๋อะเหรอคะ
ใช่ครับหันหันหันทาง
ค่ะ
แล้ว
ซ้ายมือไปทางห้องแต่งตัว
แล้วมันก็จะติดประตูสิคะ เปิดมามันก็จะเจอเตียงนอนเลยอะค่ะ
ก็ตรง
ไม่เป็นไรเหรอคะ
ตรงประตูตรงนั้นเรากั้นม่านไงครับคือตรงนี้มันเป็นบ้านมันมีเนื้อที่จำกัดไงแต่เราต้องการตำแหน่งที่คุณต้องนอนให้ได้ก่อนส่วนเรื่องที่มันจะโดนอาเพศระหว่างคุณนอนขวางประตูเนี่ย
ค่อยไปกั้นม่านแก้อีกที
ก็กั้นม่านแก้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าคุณนอนตำแหน่งเนี้ย คุณหนีประตูแต่หัวนอนคุณไม่ได้เนี่ยทำให้คู่สามีภรรยาคู่นี้เกิดการมีปากเสียงกันตลอดเวลา
คือตอนนี้นะคะที่คุณโออาศัยอยู่เนี่ยคือเห็นเขาคุณโอบอกว่าอาศัยอยู่ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือทุกอย่างอาจจะยังเห็นผลไม่ชัดเจนแต่ต้อง
ยังยัง ยังยังออกมาไม่หมดครับยังออกมาไม่หมดแต่ว่าทุกวันนี้คุณจะรู้ได้เลยว่า
ใช่ ค่ะ
สามพ่อแม่ลูกเนี่ยคืออยู่ด้วยกันแล้วก็คือเหมือนเพื่อนกันแต่ว่าบางอย่างเกิดเรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องชาวบ้านทั้งนั้นเลย
อืม
เอาเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทะเลาะกันแต่ว่าต่างคนต่างแล้วคือเขานอนห้องข้างหลังเหมือนกันทั้งคู่ทำให้เขาแข็งเหมือนกันทั้งคู่เลยแข็งเหมือนกันทั้งคู่บางครั้งมีปากเสียงบางทีถึงถึงต้องการแยกห้องนอนไง
ค่ะ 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 ยังไงลองไปปรับใช้ดูนะคะคุณโอตั้งแต่แปลนชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสามเลยนะคะ ลองปรับค่ะ
ค่ะรบกวนเดี๋ยวรบ รบกวนถามอีกด้านหนึ่งว่าถ้าเกิดไม่หันไปทางห้องแต่งตัวค่ะหันมาอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมอะคะทางทิศใต้อะค่ะ
ถ้าหันมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยต่อไปคุณจะเหนื่อยคนเดียวนะ เพราะว่า
อ๋อ
ตามตำราของฮวงจุ้ยเขาจะบอกว่า ผู้ชายต้องเป็นผู้นำมังกรต้องเป็นคนนำแล้วเสือจะเป็นคนตาม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณกลับมานอนตำแหน่งของเสือเมื่อไหร่เสือเป็นผู้นำเมื่อไหร่มังกรจะไม่ตามเลย
ค่ะ
พอมังกรไม่ตามเท่ากับคุณต้องทำงานคนเดียวผู้ชายจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยอยู่บ้านอย่างเดียว
ค่ะ
โอเคค่ะ
ลองปรับดูนะคะคุณโอยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเตยจะส่งสายให้พูดคุยกับทีมงานต่อละกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดี
สวัสดีค่ะ